โอ้สระว่ายน้ำเราเนี่ยนะน่าเล่นมากเลย
น่าเล่นจริงๆด้วย สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่ Civilai Hill Khao Yai นะคะสระว่ายน้ำน่าเล่นอย่างนี้มากเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าให้เล่นแบบว่าเปล่าๆเปลือยๆแบบนี้มันก็จะดูเหงาๆนะคะ แม่แอนมีตัวช่วยเพิ่มความสนุกค่ะ
อ๋อ ต้องอยู่ในกระเป๋านี้แน่เลยใช่ไหมคะ
กระเป๋าวิเศษโดเรมอนเลยค่ะ
โอเคอ่ะเปิดก่อนเลยนะ
อันนี้นะคะ
<laughs> อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่ต้องทายที่เป็นตัวอะไรกัน
ของ
อ๋อ เรายังไม่บอกเลยนะว่าคืออะไรคะเนี่ย
เฮ้ยของตัวใหญ่ของมิตาด้วย
อันนี้คือห่วงยางค่ะ
โอ้ใช่
ตัวใหญ่มากเลยป๊า
อ๋อดูโอ้
นี่ห่วงยางร้านนี้อันนี้นะคะจากร้านห่วงยาง
เออ
อันนี้นกบอล
ทูโฟลตเกตช็อปค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะคะ
ใช่แล้ว
โอเค
ก็ใครอยากแบบว่าซื้อห่วงยางเป็นสมบัติของตัวเองเวลาพกไปเที่ยว
เจ๊เอาวันนี้
อ่
เก๋ๆนะ
ยัง
า
คะก็
มีอีก
สามารถกดเข้าไปในลิงก์ที่ Facebook ข้างล่างนี้
ยังมีอีก
ได้เลย
ได้
นะ
อ๋อนี่อะไรคะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยเยอะมากเลยเอางี้กติกา
เยอะมากเอาทุกตัวเลยเหรอคะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเรามาแข่งกันเป่าใช้ปากเป่าดีกว่า
โอ้ตายค่ะเออคงไม่ได้เล่นมาดีค่ะ อันนี้อะไร
เขามีเครื่องเป่าขายด้วย
อ๋อ
เครื่องปั๊มลมก็จะทำให้การสูบลมเป็นเรื่อง
จะใช้ตัวไหนจะใช้หงปะ เนี่ยหง
โอเคค่ะ
ง่ายดาย คือต้องบอกก่อนเลยว่าร้านไอ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ห่วงยางภูโฟสเกรทช็อปเนี่ยเขามีหน้าร้านถึง3สาขาด้วยกันนะคะ
เหรอคะ
สาขาแรกที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น3ค่ะ
ค่ะ
สาขาที่2ที่ Is Happen to be Closed
โอ้โห
สุขุมวิท
จะเอา
ทำไมมันเรียกยากอย่างนี้คะแล้วไงคะ
23 ส่วนร้านที่3 ที่ร้าน
เป็น
Fab Lab Cafe ค่ะอยู่
ถ้าสนใจก็ติดต่อกันดูนะคะ แล้วไงคะ
เรามาเริ่มกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าหน้าตาของมันเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเราเป่าขึ้นมาแล้วเราค่อยเลือกอีกทีนึงว่าเราจะเอาตัวไหนลงไปเล่นลันลากันนะคะ
อ่า อ๋อ โอเค
เดี๋ยวแม่ขอหาที่เสียบปลั๊กก่อน
เสร็จแล้ว
อ๋อนี่เป็นอะไรคะ
เอาคนละอัน
ดูดิ <laughs> อันนี้เป็นที่สูบลมค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะหมอมะ อ๋อไม่ต้องใช้เป่าเป่าใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ตัวเล็กๆ พกพาสะดวกง่ายดายมากๆเลยเสียบปลั๊กต่อหัว
อ๋อโอเคค่ะเสียบปลั๊กเข้า ต่อหัวเหรอคะอ๋อเดี๋ยวเอาต่อหัวก่อนต่อหัว ต่อหัว
ต่อหัว
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
ต่อหัวนี้ค่ะแล้วก็
ยังไงฮะ โอเคค่ะ
หนูพูดก่อนนะ
เสียบสวิตช์
เปิดยังไงโอ้ โอ้ โอ้โอ้ เข้าไหมครับหมอมะ
เข้า
เข้าเห็นไหมกำลังพอง
อ๋อกำลังพองเลยค่ะ เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยใช่ไหม
ใช่เราใช้ครั้งแรกอันนี้
ใช้หัวผิด
ก็ใช่ไงก็
เสียบจุ๊บเข้าไปค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ต้องจับต้องคอยจับเนาะ
ล้อไม่สามารถอยู่ได้เองเหรอ
เพราะมันติดอันนี้
อ๋ออ่ะ
เดือนของเล็ก
โอ้ย
อ๋ออันนี้ขึ้นเร็วเลยค่ะอ๋อ นี่หน้าเมื่อกี้ทำตั้งนาน
จับหัวจับหัวจับหัว
จับหัวไว้จับหัวไว้ อันนี้เจ้าหญิงอะไรคะเนี่ย ฮะ
เป็นแมว เป็นนก
อ๋อนกฟลาเมงโก้อ๋อโอ้นี่ไง ได้แล้วยังคะ เอากาย
แป๊บนึงนะ
อ่ะ เป็นไงคะ
ขอเปลี่ยนหัวเพราะว่ามัน เดี๋ยวนะ มันแรงมัน
เป็นไงคะ
จะได้แล้วขออีกแป๊บนึง
รุงชง
ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะสำหรับส่วนตัว
แล้วหัว
จริงๆแป๊บเดียวเองเนาะถ้าเรานั่งเป่าเราคงตายพอดี
ใช่
นี่ หัวหนูหัวยังไม่ได้เป่าเลยอ่ะ
หัวยังไม่เป่าก็ต้องเดี๋ยวดิทีละอันค่ะ
ใจเย็นๆนะคะหมาม่ามีแค่สองมือนะคะ
มาม่ามีแค่3 มือเอง
ได้แล้วค่ะตัวอ้าวเอาหัวมาเป่าค่ะ
หัวมาหัวมาโอ้ยนี่หงดำ
ผมดำอะไร
ทำไมล่ะ นี่ไงฮะหัวมาแล้วมาเอาแน่นกว่านี้หน่อย
นั่นกว่านี้เหรอ
นี่
เพราะว่าเนี่ยหัวมันยังยับอยู่เลยค่ะ กายเอาไปตัวนี้ชื่ออะไรฮะกายตั้งชื่อก่อน
อายียา
ฮะ
อาอูกะยียา
เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่ออะไรนะ
ยังไม่ตั้งชื่อดิ
เอาไปเอาตาเกตบ้างอ่ะ ฟลาเมงโก้มาโชว์หัวแล้วค่ะ โอ้โห
มาม่า น้องกินกิ้งกือ มากินกิ้งกือ มันทำไหม
หัวแป๊บนึงนะ
เอาเหี่ยวแล้วค่ะมา
เดี๋ยว
เอาไหมค่ะโอ้ ได้แล้วค่ะ นกฟลาเมงโก้ค่ะตัวนี้ชื่ออะไรคะเกส ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชมพู
ชื่อชมพู
หนูจะตั้งชื่อว่าดำ
ดำหมอดำกับชมพูอ๋อ
กับขาว
ได้ไหมครับหมามะ
ชื่อว่าหวานแหววดีกว่า
หวานแหววอ๋อชื่อหวานแหวว รับหวานแหววไปค่ะหวานแหวว
หวานแหวว
มืดมนกับหวานแหวว
ไหนมืดมนฮะมีมืดมน
ชื่อว่าองค์ดำแล้ว
อ๋อไหนเอาตอนแรกใครตั้งชื่อว่ามืดมนเหรอคะสีดำ
ไม่มี
ตัวต่อไปอันนี้ทายกันสิคะว่าจะเป็นตัวอะไร
ตัวเนี่ยนี่มีหลายตัว
โอ้โห
นะ
มาม่านี่เป็นผู้ อะไรนะผู้ให้กำเนิดห่วงยางพวกนี้นะฮะ
เรียกว่าผู้ให้กำเนิด คือมันตัวยักษ์มากเลยไอ้ตัวเนี้ย
ตัวยักษ์มากอันนี้ตัวนี้มาก อะไรกันฮะโอ้ ยังไม่ลงน้ำก็เล่นสนุกกันแล้วเหรอคะเนี่ย
เราต้องทำตัวเป็นนกฟลามิงโก้
<laughs> ดีไหม ดีไหมดีไหม และแล้วและแล้วและแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะจริงๆมันมา5ตัวไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าเราเหนื่อยแล้วอ่ะ
หมดแล้ว เอาสีแล้วกันมาเต็มสระแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงสวยงามไหมคะ
ใช่แล้ว
สวยงาม
ตั้งชื่อให้มันดีไหมคะเนี่ย
ตัวนี้ชื่อว่าหงค่ะตัวนี้ชื่อว่าหงดำ
โอ้ทำไมมันตั้งชื่อง่ายจัง
อันนี้มืดมน
มืดมน
ไม่เอา
อันนั้นชื่อสว่างอันนี้ชื่อมืดมนอันนี้หวานแหวว
มืดมนสว่างอันนี้หวานแหวว
แล้วก็นู้นชื่ออะไร
ปีกาซัส
ปีกษัตริย์
ชื่อว่า
โอเค
มืดมนสว่างหวานแหวว
อ่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะถ้าใครอยากได้ห่วงยางแฟนซีแบบนี้เอามาเล่นกันในสระก็ติดต่อเฟซข้างล่างนี้เลยนะ
ใช่ไปที่เฟซได้เลยค่ะ Facebook ห่วงยาง Two Float Get Shop ค่ะ
โอเคค่ะเอาละวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวเปลี่ยนชุด
โอเค ชุดว่ายน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันตอนหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกๆกับการเล่นห่วงยางมาให้ดูกันนะคะเพลิดเพลินแน่นอน
แล้ว โอ้โห ดีไหมครับกายดีไหมครับดีไหมดีอ่ะครับโอเค bye bye นะคะ
ดีไม่ดีดี
bye bye เจ๊ไปไหนแล้วอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย